สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jason in USA ในคลิปนี้นะฮะก็จะมาทำนะฮะเกี่ยวกับ Q&A ส่งท้ายปีกันนั่นเองครับ โดยเมื่อวานนี้นะฮะส่วนตัวเจสันนะฮะได้เปิดให้ทุกๆคนนะฮะมาถามคำถามกับเจสันนะฮะใน Instagram Story หรือว่า IG Story นั่นเองนะฮะซึ่งก็มีคนนะฮะถามคำถามเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยเนาะในวันนี้นะฮะก็จะมาตอบคำถามเหล่านั้นให้กับทุกคนนั่นเองนะฮะเผื่อหลายๆคนมีคำถามเกี่ยวกับตัวเจสันหรือว่าเกี่ยวกับในอเมริกานะว่าเป็นยังไงบ้าง อ่ะทุกคนพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วอ่ะเรามาชมกันเลย โอเค เริ่มต้นด้วยคำถามแรกนะฮะมีคนถามมานะฮะว่าค่าเดินทางไปอเมริกาแพงไหมครับอ่ะสำหรับคำถามนี้นะฮะส่วนตัวอยากจะบอกว่าถ้าเป็นตามปกตินะ เอาจริงค่อนข้างแพงเลยล่ะถ้าจะบินมาจากไทยมาที่อเมริกาเนี่ยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะก็ขึ้นอยู่กับการจองสายการบินระยะเวลาในการใช้ในการจองแล้วก็ต่างๆนานานะฮะทุกคนเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราจองตั๋วล่วงหน้า สมมติมาจากประเทศไทยมาที่อเมริกาจองตั๋วล่วงหน้าหลายเดือนหน่อยเนี่ยนะฮะเราก็จะได้ตั๋วในราคาถูกแบบหลักหมื่นต้นๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าสมมุติว่าจองตั๋วแบบกระทันหันมากๆอย่างเช่นแบบไม่กี่วันหรือไม่กี่สัปดาห์ก่อนจะบินอ่ะทุกคนมีสิทธิ์สูงได้ ซึ่งที่ส่วนตัวเคยเจอก็คือแบบโอ้โหหลายหมื่นจนถึงหลักแสนเลยนะสำหรับชั้นประหยัดหรือ economy ทุกคนเคยเจอก็คือแบบ oh my god ตั๋วแพงจริงนะฮะดังนั้นแล้วก็ keep that in mind ด้วยนะฮะสำหรับการจองตั๋วนะฮะถ้าใครแบบจองตั๋วล่วงหน้าดูสายการบินดีๆ ก็อย่างที่บอกนะอาจจะได้ตั๋วราคาถูกเนาะหลักหมื่นต้นๆ20,000 30,000อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าจองแบบกระทันหันก็อาจจะถึงแบบหลายหมื่นจนถึงหลักแสนได้เลย โอเคคำถามต่อมาเลยนะฮะมีคนถามมานะฮะว่าที่อเมริกานั้นมีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้างครับอ่ะสำหรับคำถามนี้นะฮะส่วนตัวจะบอกว่าถ้าจะให้มาตอบในคลิปนี้พูดยังไงก็ไม่หมด เพราะว่ามันเยอะมาก มันเป็นคำถามที่ค่อนข้างกว้างเนาะเลขอย่างหนึ่งก็คือ ข้อดีข้อเสียของอเมริกามันมีเยอะมาก และมันจะขึ้นอยู่กับประสบการณ์แต่ละคนด้วยเนาะที่เจอมาว่ามีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้าง ซึ่งถ้าจะตอบให้ในคลิปนี้คือไม่หมดจริงๆ แต่ถ้าจะให้มาตอบในคลิปนี้จริงๆ ส่วนตัวขอเลือกอย่างละ 3 ข้อแล้วกันเนาะสำหรับข้อดีและข้อเสียของอเมริกา อย่างข้อดีนะฮะสำหรับจากประสบการณ์ส่วนตัวของเจสันเนี่ยก็คือเรื่องการศึกษา ซึ่งจะบอกเลยว่ามาตรฐานการศึกษาที่อเมริกาเนี่ยสูงมากๆทุกคนนะฮะไม่ว่าจะเป็นในระดับมต้นมปลายมหาวิทยาลัยเนาะอย่างก็คือแบบเขาให้ความสำคัญกับการศึกษามากๆ อย่างที่2เลยก็คือเรื่องความเปิดกว้างทางความคิด แต่อันนี้จะบอกว่าจะขึ้นอยู่กับที่ที่เราอยู่ด้วยนะเอาจริงๆนะสังคมความหลากหลายอะไรอย่างเงี้ยเพราะอเมริกาเป็นประเทศที่แบบมีผู้คนมาอาศัยอยู่ทั่วจากทั่วทุกมุมโลกถูกไหมแล้วแบบความหลากหลายมันสูงมากดังนั้นแล้วนะฮะมันก็จะขึ้นอยู่กับ attitude เลยว่าเอ้ยผู้คนมีความคิดเปิดกว้างมีความหลากหลายมากน้อยแค่ไหนนะฮะแต่ว่าจากประสบการณ์เจสันที่อยู่มาก็คือแบบผู้คนที่นี่มีความหลากหลายสูงมากๆมีความคิดที่เปิดกว้าง แล้วก็มีความหลากหลายสูงมาก ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ส่วนตัวชอบมากๆ ส่วน 3 ข้อเสียในอเมริกาจากประสบการณ์นะฮะในวันนี้จะมาเล่าก็คือเรื่องสภาพอากาศ ถ้าใครมาที่นี่อาจจะไม่ชินกับสภาพอากาศนะฮะโดยเฉพาะในหลายๆพื้นที่ของอเมริกาก็คืออากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากนะฮะอย่างที่แคลิฟอร์เนียเนี่ยโซแคลก็คือหลายๆครั้งเราก็คาดการณ์อากาศไม่ได้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวบางทีก็คือแบบเหมือนเราปรับไม่ได้อะนี่ขนาดอยู่มา10 ปีแล้วนะยังแบบรู้สึกว่า <laughs> โอ้ยังแบบปรับตัวไม่ได้เลยเรื่องอากาศอ่ะบางทีเราก็คาดการณ์อะไรไม่ได้จริงๆ อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นข้อเสียของที่นี่ส่วนตัวที่แบบเห็นได้ชัดเจนที่สุดก็คือเรื่องขนส่งสาธารณะเอาจริงอาจจะเป็นเพราะว่าอัตราของประชากรของอเมริกาได้แหละที่คนอยู่แบบกระจายต่างๆนานาเนาะทำให้ขนส่งสาธารณะเนี่ยไม่ได้ไปทั่วถึงขนาดนั้นอีกแล้วก็เรื่อง culture ที่คนที่นี่ชอบขับรถนี่เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะฮะเพราะถ้าเทียบกับเรื่องขนส่งสาธารณะอย่างเช่นในกรุงเทพที่ไทยเนาะที่นั่นจะค่อนข้างสะดวกแล้วก็เร็วกว่า ที่นี่มีนะอย่างเช่นในตัวเมืองใหญ่หลาย ๆ เมืองนะฮะแต่ก็เราจะคิดว่าของกรุงเทพหรือว่าที่ไทยอ่ะสะดวกกว่า แล้วก็เรื่องความปลอดภัยด้วยอะไรด้วยนะฮะเพราะว่าที่นี่เนาะบางครั้งเวลาเรานั่งขนส่งก็อาจจะเจอแบบคนไร้บ้านได้homeless ได้อะไรอย่างนี้ก็ต้องระมัดระวังตัวดีๆ และก็อีกเรื่องหนึ่งเลยก็คือเรื่องระบบราชการเวลาเราไปทำเอกสารต่างๆนานาตามที่ราชการเนาะแต่รู้สึกว่าของไทยทำได้ดีแล้วก็เร็วกว่าของที่นี่นะฮะแต่ก็นั่นแหละนะถ้าจะมาอเมริกาแล้วก็ต้องแบบเออยอมรับข้อดีข้อเสียตรงนี้แล้วก็ปรับตัวเนาะให้เข้ากับ นะฮะที่ที่เรามาอยู่ให้ได้นั่นเองเนาะก็ประมาณนี้เลยคำถามต่อมาเลยนะฮะก็คือไม่ได้ภาษาเลยนะฮะสามารถไปอยู่ที่นั่นใช้ชีวิตยากไหมคะสำหรับคำถามนี้ก็คือเป็นคำถามที่คนถามมาเยอะมากจริงๆนะฮะส่วนตัวจะบอกตรงนี้เลยนะฮะว่าถ้าไม่ได้ภาษาเลยอยู่ที่อเมริกาได้ไหมได้แต่ยากนะฮะเพราะว่า ในชีวิตประจำวันของเรานะฮะเวลาอยู่ที่ต่างประเทศอย่างเช่นที่อเมริกาเนี่ยภาษาที่เขาใช้ในการสื่อสารส่วนใหญ่เป็นภาษาอังกฤษนะเวลาจะเป็นไปร้านค้าไปซื้อของไปทำธุระต่างๆนานา คือส่วนใหญ่คือเราจะใช้ภาษาอังกฤษกันถูกไหมดังนั้นแล้วนะฮะถ้าเราไม่ได้ภาษาเลยเนี่ยบอกเลยว่าอยู่ยากแน่นอนแบบยากจริงๆนะฮะดังนั้นใครที่จะมาต่างประเทศหรือว่าจะมาที่อเมริกาแบบเนี้ยนะฮะส่วนตัวแนะนำให้ฝึกภาษามาก่อนดีกว่า หรือถ้าใครไม่ได้ภาษาจริงๆนะฮะก็ไปเรียนภาษาเอาเนาะอย่างที่อเมริกานะฮะเราสามารถไปเรียนได้ตามสถาบันสอนภาษา หรือว่าตามมหาวิทยาลัยชุมชน Community College พวกนี้เพื่อ up ภาษาของเราก่อนเนาะมันจะดีกว่ามากๆเลย โอเคคำถามต่อมาเลยนะฮะระหว่างอาหารอเมริกันและอาหารลาวไทยปกติและในชีวิตประจำวันของพี่เจสันจะทานอันไหนเป็นส่วนมากคะเพราะว่า <laughs> จะบอกไงดีอยู่ที่อเมริกาเนาะส่วนตัวกินอาหารอเมริกันเยอะมากช่วง ขออภัยนะฮะอย่างเช่นพวกอาหารฟาสต์ฟู้ดทุกคนแฮมเบอร์เกอร์สเต็กเฟรนช์ฟรายพิซซ่าพวกนี้เยอะมากนะฮะแต่ you get มาส่วนตัวก็ไม่ได้เป็นคนอเมริกัน100%ถูกมาเป็นลูกครึ่งนะฮะเราก็โตมาแบบ Asian ด้วยส่วนหนึ่งดังนั้นแล้วนะฮะส่วนตัวก็ชอบแบบอาหารไทยด้วยดังนั้น ก็เรียนรู้แบบวิธีการทำอาหารไทยจากอินเทอร์เน็ตจาก YouTube อะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะฮะเพื่อทำอาหารกินเองที่บ้านทุกคนเพราะว่าถ้าไปซื้ออาหารที่นี่อ่ะไปกินในร้านอ่ะทุกคนมันค่อนข้างแพงนะฮะดังนั้นแล้วนานๆกินทีได้แต่บ่อยๆไม่ดีนะฮะแล้วอย่างลอสแอนเจลิสก็คือมีตลาดไทยมีซุปเปอร์มาร์เก็ตไทยให้เราซื้ออุปกรณ์มาทำอาหารได้ง่ายมาก ดังนั้นแล้วนะฮะก็ซื้ออุปกรณ์เครื่องปรุงเหล่านั้นนะมาทำอาหารเองที่บ้านทุกคนถูกปากเราอร่อยนะฮะเออเพราะฉะนั้นแล้วส่วนตัวก็จะตอบว่าทั้งคู่นะฮะทั้งอาหารอเมริกันแล้วก็อาหารไทยแต่ ถ้า prefer อาหารนะ อาหารไทยดีกว่า <laughs> เออ เออ นะฮะ ตามนั้นแหละ คำถามต่อไปเลยนะฮะ มีคนถามมานะว่ารู้สึกยังไงกับปีนี้ครับ It's rough นะฮะ โอเค นะฮะ ครึ่งปีแรกตอนนั้นก็เนาะ ดีใจที่แบบใกล้จะเรียนจบมหาวิทยาลัยแล้วเนาะปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยชั้นนำของโลก แต่ในเวลาเดียวกันก็รู้สึกกดดันตัวเองเหมือนกันว่าจะเรียนจบจริง ๆ หรือเปล่า และที่สำคัญเลยก็คือเรื่องงานก็คือหายากจริงสายตรงนะฮะสายงานที่ตรงกับสายที่เราเรียนจบมาก็คือยากมากนะฮะอันนี้คือแบบสิ่งที่เจอมานะฮะดังนั้นก็เลยไม่ได้อัปเดตเรื่องงานเลยช่วงประมาณแบบ5-6เดือนที่ผ่านมาก่อนที่มาได้งานล่าสุดตอนนี้ แต่ว่าเป็นงานที่แบบไม่ได้เป็นสายที่เราเรียนมาทุกคนแต่ณจุดนี้ไม่เลือกงานทุกคนทำไปก่อน upskill ตัวเองไปก่อนเนาะนะฮะก่อนที่ได้งานตรงสายของเราอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้เลยนะฮะ rough is rough but it's okay นะฮะก็ it's okay ต่อมาเลยนะฮะมีคนถามมานะฮะว่าเคยมีเรื่องความรักที่อเมริกาไหมและคำตอบก็คือ nope ไม่เคยมีนะฮะแต่ว่าเป็นที่ปรึกษาความรักให้เพื่อนๆอ่ะตลอด <laughs> นะฮะแต่เป็นที่ปรึกษาที่ดีซะด้วย ทุกคนเคยเป็นใช่ไหมหลายๆคนน่าจะเคยเป็นแหละแบบ เราเป็นที่ปรึกษาความรักให้คนอื่นดีมากๆ แต่สำหรับตัวเองก็คือแบบ <laughs> เนาะโอเคขอไม่พูดเยอะแล้วกันทั้งนั้น <laughs> ทุกคนรู้ๆกันอยู่ โอเค มีคนถามมานะฮะว่าพี่เป็นคนใต้ใช่ไหมครับนะฮะและคำตอบก็คือก็ใช่นะฮะเพราะว่าพี่ที่ที่พี่เกิดที่ไทยก็เป็นภาคใต้จริง ๆ นั่นแหละนะฮะนะฮะก็ถูกต้องเลย โอเคนะฮะคำถามต่อมาเลยก็คือ พี่เข้า UC ยังไงครับ และคำตอบก็คือพี่สอบเข้านะฮะนั่นเองเหมือนนักเรียนทั่วๆไปเลยนะฮะไม่ว่าจะมาจากที่อเมริกาเองหรือจากทั่วโลกนะฮะเพราะว่าแอปพลิเคชันหรือใบสมัครที่ใช้ในการสอบเข้านะฮะก็คือจะใช้อันเดียวกันหมดเลยที่มีชื่อว่า UC Application นั่นเอง ซึ่งสามารถเข้าไปพิมพ์ใน Google ได้นะฮะแล้วก็พิมพ์ว่า UC Application แล้วมันก็จะขึ้นมานะฮะซึ่งใบสมัครแอปพลิเคชันอันนั้นแหละนะฮะที่เราจะสามารถใช้สมัคร UC ได้สำหรับปริญญาตรีเนาะทั้ง 9 วิทยาเขตเลยในระดับปริญญาตรีที่เขามีoffer นะฮะก็คือ UCLA UC San Diego UC Irvine UC Berkeley ต่างๆนานานะฮะใช้แอปพลิเคชันตัวเดียวกันหมดเลยในการสมัครทั้งเข้า9วิทยาเขตของ UC ในอเมริกาเนาะส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะส่วนตัวเคยโพสต์ในเพจนะฮะเกี่ยวกับวิธีการสมัครก็ลองเข้าไปดูได้ หรือเข้าไปเช็คในเว็บไซต์ของ UC เป็นทางการก็ได้นะฮะว่าต้องใช้อะไรในการยื่นสอบในการสมัครบ้างนะฮะต่างๆนานาขั้นตอนการสมัคร deadline หรือว่าเขตหมดเขตในการสมัครวันไหนอะไรยังไง ก็สามารถเข้าไปเช็คในเว็บไซต์ได้เลยนะฮะคำถามต่อมาเลยนะฮะทำงานให้พี่เบลนันทิตาเหรอคะอ๋อ อันนี้หลายคนน่าจะเห็นที่เจสันเนาะทำคลิปด้วยกับแบบพี่เบลถูกไหมในช่องทางของพี่เบลต่างๆนานาหรือว่าที่เจสันถ่ายคลิปกับพี่เบลใช่ไหมไม่คือจะบอกอย่างนี้จริง ๆ แล้วว่าเจสันกับพี่เบลเนี่ยเราเป็นเพื่อนกันและเรารู้จักกันมานานละหลายปีแล้วทุกคนแบบ4-5 ปีแล้วนะฮะแล้วในหลาย ๆ ครั้งนะฮะเราก็จะแบบเออนัดทำวิดีโอด้วยกันหรือว่า collab กันอะไรเงี้ยดังนั้นแล้วก็จะเห็นส่วนตัวไปโผล่ในช่องพี่เบลหรือว่าพี่เบลนะฮะมาโผล่ในช่องของเจสันนั่นเองทุกคนนะฮะเป็นการแบบ collab กันหรือว่า collaboration กันนั่นเองนะฮะเรารู้จักกันมานานแล้วนะฮะตามนี้เลยนะฮะอ่ะมีคนถามมานะฮะว่าถ้าวันหนึ่งเราเกิดโชคดีได้ไปอยู่ที่อเมริกา พี่เจสันมีรัฐไหนอยากแนะนำบ้างไหมคะ พี่ไปในอเมริกามาก็หลายรัฐอยู่ แต่ว่า มันก็จะมีหลาย ๆ รัฐเนาะที่พี่รู้สึกว่าเออมันเหมาะกับเราอะไรอย่างเงี้ยอ่ะสำหรับพี่หนึ่งเลยคือแคลิฟอร์เนียนะฮะพี่คิดว่าที่นี่มีความหลากหลายสูงนะดีเลยแหละอากาศก็ดีนะฮะถ้าเทียบกับรัฐอื่นที่แบบเอาจริงอากาศมันก็แปรปรวนแหละแต่มันดีกว่ารัฐอื่นไงมันมีแดดแดดแจ่มใสอย่างเช่นเนี่ยวันนี้ก็คือธันวาคมถูกไหมที่ทำคลิปเนี่ย27ธันวาคมถูกไหมในคลิปนี้แต่ว่าแบบอากาศแจ่มใสมากอย่างที่เห็นได้เลยก็คืออากาศดีสดใสเมื่อเทียบกับรัฐอื่นๆเนาะที่แบบอาจจะเจอฝนเจอหิมะอะไรแล้วตอนนี้ก็คือฤดูหนาวเต็มตัวเนาะใช่แคลิฟอร์เนียค่าครองชีพสูงนะฮะแต่ก็มี opportunity หลาย ๆ อย่าง แล้วก็มีความหลากหลายสูงมากนะฮะเออนั่นคือรัฐหนึ่งอีกรัฐหนึ่งนิวยอร์กนะฮะก็ดีเหมือนกัน นะฮะแต่ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนเลยนะว่าจะชอบแบบไหนชอบชนบท ชอบอยู่ในเมืองใหญ่อะไรแบบเนี้ยนะฮะโอเค มีคนถามมานะฮะว่าอยู่ที่อเมริกานั้นมีแรงกดดันสูงไหมครับ โอเคสำหรับคำถามนี้นะฮะถ้าถามประสบการณ์เจสันก็บอกจะบอกเลยว่าใช่เรื่องการทำงานไม่เท่าไหร่ตอนนี้ไม่กดดันนะฮะแต่เรื่องเรียนนะฮะโดยเฉพาะช่วงเรียนมหาวิทยาลัยเพราะว่าเราเรียนมหาวิทยาลัยชั้นนำของอเมริกาด้วยแหละนะฮะแล้วแบบประเด็นคือ you get ปะคนเก่งๆมาเจอกันอ่ะนะฮะมีการแข่งขันกันเองภายในมหาวิทยาลัยนะฮะซึ่งมันก็เลยเกิดความแบบเนาะการแข่งขันสูงความกดดันก็เลยสูงทุกคนอันนี้ยอมรับเลยจริงๆ แต่สนุกนะฮะมีความกดดันก็จริง แต่ว่าสนุกเพราะได้เจอประสบการณ์ใหม่ได้เพื่อนใหม่ได้experience ใหม่ๆเยอะแยะมากมายประสบการณ์เนาะ นะฮะ นะฮะมันก็ดีไปอีกแบบหนึ่งนะฮะอันต่อมาเลยนะฮะผมมีความฝันอยากเข้ามหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดตอนนี้กำลังตั้งใจฝึกภาษาแล้วก็เก็บตังค์ก่อนครับเพราะไม่รู้เรื่องอื่นโอเคนะฮะก็อยากจะบอกกับตรงนี้นะฮะว่าเป็นกำลังใจให้น้องเลยนะฮะพี่มั่นใจว่าน้องทำได้แน่นอนนะฮะมีความฝันที่ดีมากๆเลยนะฮะที่อยากจะเข้าในมหาวิทยาลัยชั้นนำของโลกอย่างสแตนฟอร์ดนะฮะก็นะฮะฝึกภาษาเรื่อยๆ แล้วก็เช็คเรื่องการสอบเข้าของสแตนฟอร์ดนะว่าต้องใช้อะไรบ้างต้องทำยังไงบ้างนะฮะแล้วก็ไปให้ถึงเป้าหมายเนาะพี่มั่นใจว่าน้องทำได้แน่นอนนะฮะพยายามต่อไปเรื่อยๆนะเป็นกำลังใจให้ต่อมาเลยนะฮะมีคนถามมาว่าถ้าผมอยากไป USA ประมาณ 7 วัน ผมต้องใช้เงินเท่าไหร่หรอครับ คือผมอยากไปสานฝันตัวเองนะฮะเอาจริงนะฮะถ้าจะมา 7 วันอ่ะค่าใช้จ่ายก็สูงนะ เพราะค่าตั๋วเครื่องบินก็หลักหมื่นบาทหลายหมื่นแล้วถูกไหมไหนจะค่าเบตเตอรี่อื่นๆ อย่างเช่นค่าเช่ารถถูกไหมเพราะที่นี่การเดินทางด้วยรถคือมันจะสะดวกสุดละ นะฮะไหนจะเช่ารถค่าโรงแรมต่อคืน เพราะคืนหนึ่งอย่างต่ำก็ประมาณ 100 ดอลลาร์ถูกไหม at least เนาะประมาณแบบ 3-4 พันละ ถ้าเช่าโฮสเทลก็จะถูกลงหน่อย แต่ก็ขึ้นอยู่กับที่ที่เราได้ด้วยนะฮะไหนจะค่ากินค่าเช็คสถานที่ต่างๆ นู่นนี่นั่นอีกนะฮะก็1สัปดาห์ก็เป็นแสนอยู่เหมือนกันนะเอาจริงถ้าจะเที่ยวใน USA มาจากไทย แต่ว่าเอาจริงถ้าจะมาอเมริกาส่วนตัวคิดว่าอยู่อย่างน้อย 2 สัปดาห์ขึ้นไปจะดีกว่า เพราะว่ามาแค่สัปดาห์เดียวส่วนตัวว่าไม่คุ้มนะฮะกับการเดินทางเพราะเราบินจากไทยมาอเมริกาก็ใช้เวลาเป็นค่อนวันแล้วถูกไหม และแบบ1สัปดาห์ส่วนตัวรู้สึกว่าอาจจะไม่ได้เช็คเขาเลยนะ แบบดูสถานที่ทั้งหมดได้อะทุกคนคิดว่าอย่างต่ำ2สัปดาห์ดีสุด ถ้าจะมาอเมริกาเนาะจะได้คุ้มกับ การลงทุนของเราที่จะได้มาแบบเที่ยวที่นี่อะไรด้วยนะฮะคำถามต่อมาเลยนะฮะถ้าอยากเรียนต่อมหาวิทยาลัยในอเมริกาต้องทำอย่างไรบ้างครับผมอ่ะนะฮะการเตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัยในอเมริกานะฮะอันนี้สำคัญมากถ้าใครจะเรียนต่อที่นี่ แล้วก็ต้องเช็คเรื่องต่างๆเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นนะฮะคะแนนสอบที่ใช้ในการยื่นมหาวิทยาลัยนะฮะทุนการศึกษาของแต่ละที่ ค่าเทอมชีวิตความเป็นอยู่นะฮะคณะหรือโปรแกรมที่เราจะเรียนต่อนะฮะแล้วก็เรื่องอื่นๆอีกมากมายนะฮะแล้วถ้าจะมาจากไทยก็ต้องแบบทำการเช็คเรื่องวีซ่านักเรียนต่างๆนานาด้วยทุกคนนะฮะอะไรพวกนี้สำคัญมากๆนะฮะ deadline ในการสมัครต่างๆนานาพวกนี้ต้องใช้ให้ครบนะฮะแล้วถ้ามีคำถามอะไรเกี่ยวกับการสมัครเข้ามหาวิทยาลัยอ่ะทางที่ดีที่สุดก็คือติดต่อกับทางมหาวิทยาลัยที่ you จะสมัครโดยตรงนะฮะอันนี้จะช่วยตอบคำถาม you ได้นะฮะดีที่สุดเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นกำลังใจทุกคนที่จะสอบเข้าที่อเมริกานะฮะทำได้แน่นอนคำถามต่อมาเลยนะฮะพี่ไปอเมริกาแรกๆปรับตัวยังไงเหรอครับและพี่หางานเสริมได้ด้วยวิธีไหนในการหางานปรับตัวยังไงเหรอแรกๆเพราะพี่มาตอนเด็กๆเลยนะฮะตอนนั้นก็คือปรับตัวไม่ได้เลยมาเจอสภาพแวดล้อมใหม่อะไรใหม่ๆหมดนะฮะตอนนั้นเวลานะฮะเป็นตัวปรับทุกอย่างนะฮะแต่นานอยู่กว่าจะปรับตัวได้เนาะไหนจะเรื่องภาษาอาหารการกินอะไรต่างๆนานาตอนนั้นมีแค่เวลาจริงๆที่เป็นตัวเยียวยาให้กับพี่สุดท้ายก็ผ่านมาได้ทุกคนตอนนี้อยู่10กว่าปีแล้ว <laughs> นะฮะ10ปีในช่วงวัยรุ่นแล้วก็ นั่นแหละอย่างที่บอกครึ่งชีวิตคืออยู่ที่อเมริกามาตลอดทุกคนแล้วก็เพราะว่านี่มี2คำถามถูกไหมอ่ะอีกครึ่งหนึ่งก็คือพี่หางานเสริมด้วยได้ยังไงใช่ไหมฮะพี่ก็จะเช็คนะฮะตามเว็บไซต์ต่างๆนะฮะที่เขาสมัครงานต่างๆนานานะฮะทั้งของในมหาลัยแล้วก็ของนอกมหาลัยนะฮะระหว่างที่พี่สมัครเนาะและนี่นะครับก็คือทั้งหมดของ Q&A ในคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะครับที่ถามคำถามกันมาถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับอเมริกาหรือกับเจสันนะฮะก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้กันมาได้เลยนะฮะสุดท้ายนี้นะฮะก็อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube Jason in USA ที่เห็นกันตรงนี้เลยนะฮะสำหรับคลิปดีๆแบบนี้ที่สำคัญเลยก็คืออย่าลืมติดตามโซเชียลมีเดียอื่นๆของเจสันที่ list ไว้ตรงนี้กันด้วยนะครับทุกคนสำหรับคอนเทนต์ดีๆคอนเทนต์ใหม่ๆแบบนี้นะฮะและไว้ว่าเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย